สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่จังหวัดกาญจนบุรี ที่เห็นนี่เขาเรียกสวนเมเบิลการ์เด้น นะที่อยู่อำเภอเมือง ตอนนี้เป็นเทศกาล ดอกไม้ฮะเขาจัดตั้งแต่ ปลายธันวาถึงต้นกุมภา ที่เห็นไกลๆนั่นคือนางแบบของเรานะฮะคุณแสงเลย สุขสมัย เที่ยวไปกับวัยเก๋า สวนแห่งนี้นะฮะมีดอกไม้นานาพันธุ์ นะฮะชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ค่อนข้างจะเยอะ นะของไทยก็มี มีทั้งเหลืองแดงชมพูม่วงอะไรเยอะแยะ ทำเป็นซุ้มเป็นเห็ดเป็นรูปหัวใจ นะมองไปสุดลูกหูลูกตา คนก็เข้ามาเที่ยวกันไม่ขาดระยะ นะทั้งที่เรามานี่เป็นหลังปีใหม่ ช่วงปีใหม่เนี่ยนะฮะ ช่วงปีใหม่ ได้ข่าวว่าคนเยอะมากเราเลยมา หลังวันครูหนึ่งวันแล้ววันที่สิบเจ็ด นะก็ถือว่า คน น้อยลง นะฮะแต่ดอกไม้อะไรนี่ยังสดชื่นนะฮะใครที่ยังไม่มีเวลามาก็รีบมานะนางแบบของเรานี่วันนี้สวยสด เสื้อก็ดอกไม้มาอยู่ท่ามกลางดอกไม้ นะ
โชเกอร์ก็ดอก
อ่า นางแบบกระซิบอยู่ว่าโชกเกอร์กับดอกไม้
โชเกอร์คืออันนี้ค่ะ
สวยนะฮะมองไปเนี่ยเป็นรูปดอกไม้ นานๆที่เมืองกาญนี่เขาจะจัดสักทีนะจัดที่อำเภอเมือง นะฮะ ค่าเข้าร้อยสามสิบเก้าบาทมี นะมี อะไรอะ อาหาร ผลไม้คือลำไย ฟรี นะฮะเป็นบุฟเฟ่ สวยมากนะฮะอันนี้เขาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเห็นป้ายอยู่ข้างหลัง อันนี้นางแบบเราไปยืนเด่นเป็นสง่า อยู่บนแท่นหิน นะมองเห็นภูเขาไกลๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปถ่าย ซุ้มต่าง
มาแล้วถ่ายแสงมาด้านนี้ค่ะ
ๆอืม เดี๋ยวดูนางแบบอีกด้านหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้ ค่อนข้างจะย้อนแสงเรามาประมาณ
อ่ะอันนี้ไม่ย้อนละ
สี่โมง เย็นแล้ว นะฮะ มันไปยืนเด่นนางแบบ นะฮะ เขาจัดสวยนะฮะปีนี้ เมืองกาญไม่เคยจัดสวยขนาดนี้ นะออกมาทาง นอกตัวเมืองนิดหนึ่งเส้นไทรโยค ผ่านราชภัฏ กาญมาประมาณห้ากิโล นะฮะ นี่ตรงเมเบิลการ์เด้น นะครับ เห็นนางแบบเรา อ่า คนที่จัดนี่ถือว่าลงทุนเยอะพอสมควรเลย นะมหาศาล เขามีซุ้มอะไรข้างในเยอะนะฮะที่เกี่ยวกับ ของกินเป็นผักผลไม้ น้ำผลไม้ ต้นไม้นี่มีหลากหลายนานาพันธุ์ เอาอ่านชื่อใกล้ๆกันแล้วกัน
เนี่ยนะ
แอคคิเนเชียพาวานี่ นะฮะ อันนี้ เสี้ยนฝรั่งอ่าเสี้ยนฝรั่ง อืม
เหมือนผักเส้น
นะมีหลายอย่าง สีม่วง มาที่นี่ถ้ามาก็ต้อง แวะแหละ ช่วงนี้ นะ ใครไม่แวะช่วงนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงเมืองกาญ นะครับ นางแบบต้องขึ้นไปตรงนั้นสิ จุด ไฮไลท์ของเขาอีกจุดหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องขึ้น
อ๋อยังขึ้นไม่ได้คิวยาว อ๋อหันมานะครับ จะเห็นเยอะแยะเลย พันไม้ มีทั้งสีม่วงแดง
แถวแถวนี้เหม็น
ขาว
ไอ้นี่ไอ้ไอ้ดอก
ไปล็อกไก่ นะ นี่มาอีกด้านหนึ่ง เราจัดเป็นซุ้มเห็ดนะฮะ นางแบบเราก็ชม ดอกไม้สวยมาก นะฮะเหมือนเนรมิตอยู่บนสวรรค์ แต่เป็นสวรรค์บนพื้นดิน โอกาสที่เราจะ ได้ชมอย่างนี้ก็คือคงช่วงเนี้ย ถ้าพ้นเดือนนี้ไปแล้ว นะไปเข้าสู่มีนาเมษาก็คงจะ ร้อนดอกไม้คงจะทนไม่ได้ตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็น เมืองกาญก็สิบแปดองศา สบายสบายนะกลางคืน แต่ปีนี้ค่อนข้างจะหนาวยาว นะจะเห็นอะไรเยอะแยะอันนี้เราก็ถ่ายให้ดู มุมหนึ่งก่อนนะมาจบที่นางแบบแล้วกัน ก่อนที่เราจะไปจุดอื่นอีกนะครับ โอเคครับ